สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องราพี EP ที่ 109 นะคะ ประจำเย็นวันพุธนะคะพี่ๆขาวันพุธที่ 22 ตุลาคมค่ะ 2568 นะคะ เช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่อง พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคย 1 ชุด 30 รายการ เปิดรายการละ 200 บาททุกองค์ 2 องค์ 300 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องราพีได้เลยนะคะ 0990841561 0925439610 ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ปลายทางไม่มีบวกเพิ่มจ้ะ พี่ๆสามารถโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องราพีได้เลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะ 1 วันมา 2 รอบ รอบเช้ารอบเย็น รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป 9 โมงเช้าค่ะ รอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป 5 โมงเย็นนะคะ รายการที่ 1 ค่ะ จะเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชตอกโค้ดนะคะ องค์นี้หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองปลุกเสกปี 18 ค่ะ รายการที่ 2 จะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะ เนื้อมันเงาค่ะ พระลีลาเม็ดขนุนเก่าค่ะ รายการที่ 3 เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เตารีดค่ะ เตารีดหลวงปู่ทวดด้านหลังมีอักขระภาษาไทยหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ รายการที่ 4 จะเป็นเหรียญขวัญถุง หลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ ด้านหลัง เป็นเหรียญขวัญถุงเนื้อหาเก่าๆเลยค่ะ รายการที่ 5 จะเป็นจอบใหญ่รุ่น 1 หลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ เสมา หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ หลังยันด้วยนะ รายการที่ 7 จะเป็นเหรียญโภคทรัพย์ค่ะ ต่อโค้ดสวยๆเลยนะคะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ เป็นเหรียญโภคทรัพย์นางกวักหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ ด้านหลังจะเป็นใบโพมีอักขระแบบนี้นะคะ รายการที่ 8 เป็นขุนแผนเคลือบค่ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ รายการที่ 9 ค่ะ เป็นพระผงกระดูกผีนะคะ รายการที่ 10 เป็นจอบใหญ่ รุ่นฟ้าคำรณค่ะ ปี 34 มีโค้ดด้วยนะคะ เขียนว่าเงินแล้วก็ 34 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ 11 ค่ะ สมเด็จเก่า มีมวลสารนะคะ แตกลายงานะ 12 เป็นพระพุทโธน้อยค่ะ แม่ชีบุญเรือน มาพร้อมกล่อง หลังยันนะคะ 13 ค่ะ เป็นปิดตามหานิยมหลวงพ่อคูณค่ะ ตอกโค้ด 1 จุดนะคะ ด้านหลังปริสุทธโธวัดบ้านไร่ แล้วก็ใต้ฐานมีตอกโค้ดคำว่าคูณค่ะ 14 เป็นเหรียญรัชกาลที่ 5 นะคะ เป็นกระไหล่ทอง ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อคูณค่ะ ปี 36 คูณมหาเศรษฐี 9 บารมีนะคะ 15 16 มาบ้านเดียวกันค่ะ เป็นพระคำหมากคำข้าวนะคะ หลวงพ่อลือสีลิงดำจ้ะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะ 16 เป็นคำหมาก ปิดคู่ 300 บาทได้เลยนะคะ พี่ๆขา 17 ค่ะ รูปหล่อครูบาศรีวิชัยค่ะ 2528 นะคะ อุดกิ่งด้วยนะ มีเสียงกิ่งด้วยนะคะ 18 เป็นเหรียญรัชกาลที่ 5 ค่ะ หลังช้างสามเสียน เหรียญ 1 บาทนะ 19 ค่ะ เป็นเหรียญเป็นพระกิ่งครูบาดวงดี 101 ปีนะคะ มีโค้ด131ด้วยค่ะ โค้ดหมายเลขนะ ใต้ฐานมีอักขระด้วย เป็นพระกิ่งครูบาดวงดีนะคะ 20 พระของขวัญวัดปากน้ำรุ่นแรกนะคะ หลังยันแบบนี้ มาพร้อมกรอบสแตนเลส 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ 21 เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นค่ะ เหรียญเก่าสภาพใช้จ้ะพี่จ๋า มาพร้อมกรอบเงินนะ เป็นเหรียญมหาลาภ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมนะคะ คู่กับ 22 เป็นเหรียญหล่อหน้าเสือ ยันตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ตรงปากด้วย เหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระรุ่นแรกค่ะ 23 เหรียญหล่อหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมค่ะ เป็นพิมพ์เล็กนะคะ 24 ค่ะ เป็นพระร่วง เป็นพระร่วงยืน เนื้อสำริดนะคะ กุค่ายนารายณ์ลพบุรี สวยนะคะ เก่า 25 ค่ะ เป็นเหรียญนามสกุลประจำตระกูลนะคะ หลวงพ่อโสธรลงยาด้วย นี่ด้านหลัง 26 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเจริญพรบนค่ะ ปี 36 มาพร้อมกล่องนะคะ องค์นี้เลี่ยมค่ะ แต่คุณลุงเขาเก็บกล่องไว้ เมตตามหานิยมปี 36 นะคะ ต่อโค้ดด้วย คุณตาเก็บกล่องไว้น้องละพีก็เลยได้มาแบบนี้นะคะ 27 ค่ะ เป็นสมเด็จ7พระองค์ค่ะ หลวงพ่อคูณต่อโค้ดนะคะ รุ่นสบายใจปี 38 ของหลวงพ่อคูณนะคะ พ่อคูณปลุกเสก 28 จะเป็นพระลีลาหนังตะลุง หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ เป็นเนื้อโลหะ สวยๆนะคะ 29ค่ะ เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวย ยืนพรมน้ำมนต์นะคะ ส่วนด้านหลังจะเป็นสมเด็จแหวกม่านนะคะ 30ค่ะ เป็นพระกิ่งไพลีพินาศ พระไพลีพินาศวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพนะคะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทค่ะ 099-084-1561 092-543-9610 สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ